ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่ห้าร้อยแปดสิบเอ็ดเมื่อเสียงของมู่เฉินดังขึ้นทุกคนเองก็เงียบดูฉากตรงหน้านั้นด้วยความอึ้ง พักใหญ่ถึงคืนสติว่ามู่เฉินชนะไปแล้ว เขาปะทะกับตระกูลเฉียนได้ตัวคนเดียวและคว้าตำแหน่งกลับคืนมาจากหนึ่งในสายเลือดที่แข็งแกร่งสุดของเผ่าฟู่ถู ช่างดุดันจริงๆความเงียบดำเนินต่อไปเป็นเวลานานก็จะเกิดเสียงถอนหายใจ ผู้นำหลายคนมองมู่เฉินด้วยความเคร่งเครียดและความกลัว ชัดว่าความแข็งแกร่งในการต่อสู้ที่เขาแสดงออกมามันน่าตกใจอย่างแท้จริง ต้องรู้ว่าเขาเป็นจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นหลิงเท่านั้น แต่กระทั่งจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซียนก็แพ้กับเขา หากในอนาคตเขาบรรลุระดับเทียนจื้อจุนขั้นเซียนไม่ได้หมายความว่าเขาจะอยู่ยงคงกระพันภายใต้ขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซิ่งหรือเผ่าฟู่ถูมันช่างน่าหัวเราะจริงๆที่ปฏิบัติกับสุดยอดอัจฉริยะราวกับคนบาปนี่คือยอดยุทธที่มุ่งมั่นจะบรรลุขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซิงถ้าเป็นความนาจอื่นเขาจะถูกเลี้ยงดูในฐานะเสาหลัก ฮึ เผ่าโบราณพวกนี้มันบ้าบอเกี่ยวกับสายเลือดความบริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลา จนราวกับคนโง่ เสียงไม่พอใจก็ดังขึ้น เมื่อสมาชิกเผ่าฟู่ถูได้ยิน ใบหน้าแต่ละคนก็บิดเบี้ยวแต่ไม่มีอะไรจะหักล้างเพราะพวกเขามองมู่เฉินในฐานะตัวกาลากินีตั้งแต่แรก ใบหน้าเฉียงควางก็เปลี่ยนไปเขากำหมัดวันนี้ตระกูลเฉียนของเขาได้รับความอับอาย ไอเด็กสารเลวกล้าทำลายแผนการตระกูลเฉียนของข้าเฉียนกวางโกรธมากเขาวางแผนเรื่องนี้มานานทั้งๆที่แผนกำลังจะประสบความสำเร็จแต่มู่เฉินดันทำให้ทุกอย่างพังพินาศ แต่ไม่มีอะไรที่เขาทำได้เนื่องจากตระกูลเฉียนแพ้ไปสี่ยก พวกเขาต้องส่งตำแหน่งคืน หลังจากนั้นเขาหันไปหาฟู่ถูเฉียนตระกูลเฉียนยอมรับความพ่ายแพ้ขอส่งตำแหน่งคืนแต่ว่าอย่างไรมู่เฉินก็เป็นตัวกาลากินีซึ่งผิดกฎที่เขาจะเป็นประมุขตระกูลชิงข้าต้องการเปิดสภาเพื่อการเขาออกจากสถานะนั้น ตอนนี้มู่เฉินมีตัวตนเป็นประมุขตระกูลชิงจึงเป็นเรื่องยากที่พวกเขาจะจัดการแต่ถ้าเขาขาดคุณสมบัติพวกเขาจะมีเหตุผลอันชอบธรรมที่จัดการในฐานะตัวกาลากินี ตระกูลชิงขอปฏิเสธชิงเทียนตะโกนออกมาตระกูลมั่วเห็นด้วย ทางด้านมั่วทงนั้นพูดขึ้น เขาลงเรือลำเดียวกับตระกูลเฉียนเพื่อบีบตระกูลชิง เขาไม่ต้องการเห็นมู่เฉินทำลายกฎเกณฑ์นอกจากนี้เขายังกลัวด้วยศักยภาพที่มู่เฉินมีจึงเป็นการดีสุดที่พวกเขาจะกำจัดเด็กเหลือขอในวันนี้ เฉียนกวางและมั่วทงมองไปยังตระกูลย่อยผู้อาวุโสทั้งสามก็แลกเปลี่ยนสายตาก่อนพยักหน้าเห็นด้วย เมื่อฟู่ทูเฉียนเห็นสิ่งนี้เขาเริ่มเครียด เนื่องจากผู้อาวุโสกว่าเจ็ดส่วนเห็นด้วยที่จะเปิดสภาผู้อาวุโส ก็เปิดตามกฎเมื่อเฉียนกวางได้ยินรอยยิ้มก็ปรากฏ มู่เฉินบอกว่าไม่จำเป็นต้องจัดการให้ตัวข้าลำบากหรอกข้าไม่สนใจตำแหน่งประมุขตระกูลชิงเหตุผลที่ข้ามาเพื่อเก็บดอกเบี้ยจากตระกูลเฉียน เมื่อเขาพูดจบเขาก็โบกมือ ป้ายประจำตระกูลก็กลับไปหาชิงเทียน เมื่อชิงเทียนรับไว้ใบหน้าเขามีหลายอารมณ์เห็นชัดว่ามู่เฉินไม่สนใจตำแหน่งนี้ แม้ว่าจะไม่มีความเกลียดชังต่อพวกเขาแต่ก็รู้สึกห่างเหินอยู่ดีการกระทำของเขาทำให้เฉียนกวางอึ้ง ก่อนจะพูดขึ้นว่าผู้อาวุโสใหญ่มู่เฉินเป็นตัวกาลากินีตามกฎแล้วเราควรจับเขาและ ไม่จำเป็นเหตุผลที่ข้ามาเผ่าฟู่ถูก็เพื่อนำมารดาออกจากที่นี่ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราแม่ลูกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเผ่าฟู่ถูอีก เสียงเขาไม่มีความสนใจต่อเผ่าเลยคำพูดของเขาทำให้ทั่วบริเวณเงียบกริบใบหน้าผู้คนนับไม่ถ้วนเปลี่ยนไป ถ้าเมื่อคู่ที่มู่เฉินท้าทายตระกูลเฉียนยังเป็นไปตามกฎงั้นตอนนี้เขากำลังท้าทายเผ่าฟู่ถู ไอ้หนูนั่นสามหาวเกินไปกล้าพูดจาสามหาวแบบนี้ได้ยังไงหลายคนก็มองหน้ากัน ตอนนี้พวกเขาเองไม่อยากเชื่อกับสิ่งที่เห็นนั้น พวกเขารู้สึกว่ามันน่าจะมีเรื่องที่น่าจะเกิดขึ้นที่หนักกว่านี้ การต่อสู้เมื่อครู่เป็นเพียงจานเรียกน้ำย่อยและนี่คือจานหลัก ดูเหมือนว่ามู่เฉินจะไม่หยุดพักเว้นแต่เขาจะพลิกเผ่าฟู่ถูกลับหัวกลับหาง แต่พวกเขาไม่รู้ว่าความมั่นใจมาจากไหนกัน เขาก็แค่จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจูนขั้นหลิงระยะต้น ถ้าเขาท้าทายเผ่าฟู่ถูก็คล้ายกับวิ่งเข้าอุโมงค์แห่งความตาย เฉียนกวางเองก็รู้สึกตกใจกับการเคลื่อนไหวของมู่เฉินแต่เขาก็ฟื้นสติด้วยความสุขมู่เฉินยังเด็กและบ้าบิ่น คำพูดที่เย่อหยิ่งแบบนี้คราวนี้ผู้อาวุโสใหญ่นั่งไม่ติดแน่ใบหน้าฟูทูเฉียนดิ่งลงบังอาจเสียงตะโกนนั้นดังขึ้นด้วยความโมโหทำให้สวรรค์และโลกเงียบลงพลังอำนาจของจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซิงถูกปลดปล่อยออกมา ทว่ามู่เฉินไม่ได้สนใจกับความโกรธนั้นแต่กลับเงยหน้าเจ้ากาลากินีเจ้าคิดว่าตัวเองมีความสามารถและทำอะไรก็ได้หรือคิดว่าที่นี่เป็นที่ไหนกัน ชิงเหยียนจิงละเมิดกฎเป็นนักโทษข้าจะยอมให้เจ้าพานางไปได้ยังไงใบหน้ามู่เฉินก็เปลี่ยนไปตาแก่ข้าไม่เคยยอมรับว่าตัวเองเป็นหนึ่งในเผ่าฟู่ถู เก็บขี้ไว้กับตัวเองเหอะ มู่เฉินน่ะเกลียดคนแก่โง่เง่าดื้อดึงแบบนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะตาแก่นี่เขาคงไม่ต้องแยกจากมารดาหลายปีเขาจึงไม่คิดจะไว้หน้าชายชราคนนี้สมาชิกเผ่าฟู่ถูต่างตกใจผู้อาวุโสใหญ่ดำรงตำแหน่งสูงในเผ่าแม้แต่ประมุขตระกูลยังไม่กล้าทำให้อีกฝ่ายโกรธแต่มู่เฉินเรียกเขาว่าตาแก่ช่างกล้าเหลือเกินจองหองเจ้าเด็กป่าเถื่อนไม่มีมารยาทฟูทูเฉียนโกรธมากทุกคนจับมันข้าจะดูว่ามันมีสิทธิ์อะไรที่มารับชิงเหยียนจิ้งออกจากเผ่าฟู่ถู รับทราบเฉียนกวางกับมั่วทงนั้นดีใจมากพวกเขาลุกขึ้นมู่เฉินยิ่งเกินไปตอนนี้ทำให้ฟู่ทูเฉียนโกรธเขาจะเผชิญหน้ากับจอมยุทธเผ่าฟู่ถูทั้งหมดได้ยังไงผู้ชมต่างพากันส่ายหน้า แต่เมื่อจอมยุทธตระกูลเฉียนและมั่วกำลังเคลื่อนไหวเสียงหัวเราะก็ดังมู่เฉินเป็นสหายของแคว้นวูจิงหัวและแคว้นวูของเรา ดังนั้นหากเผ่าฟู่ถูต้องการกลั่นแกล้งเขาเราคงยอมรับไม่ได้ เสียงนั้นดึงดูดความสนใจทุกคน พวกเขามองตามเสียงก็เห็นชายชรากับชายทรงเสน่ห์ปรากฏในดวงตา เมื่อพวกเขาเห็นทั้งสองแม้แต่ผู้อาวุโสของเผ่าฟู่ถูใบหน้าก็เปลี่ยนไปและหยุดเคลื่อนไหว ทันใดนั้นความปั่นป่วนก็เกิดขึ้นนั่นคือท่านเหยาเฉินเขาคืออาจารย์ของเทพจักรพรรดิอัคคี นอกจากนั้นยังมีหลินเตี้ยวเขาเป็นประมุขของแคว้นวูและเป็นพี่น้องร่วมสาบานของเทพจักรพรรดิสงครามฮือไม่แปลกใจที่มู่เฉินไม่เกรงกลัวเผ่าฟู่ถูเขาขอยืมพลังนั่นเองเก่งจริงๆแคว้นวูจิงขั้วและแคว้นวูไม่ใช่ขั้วอำนาจที่ใครๆจะเชิญได้ ใช้ความสามารถอะไรเนี่ยมู่เฉินหน้าเกรงขามอย่างแท้จริงทุกคนก็ตกตะลึงแคว้นวูจิงขั้วและแคว้นวูมีชื่อเสียงทั่วมหาพันภพทั้งสองเป็นขุมกำลังสุดยอดที่ไม่อ่อนแอไปกว่าห้าเผ่าโบราณ เฉียนกวางและมั่วทงก็ตกใจพวกเขาไม่คิดมาก่อนว่าแคว้นวูจิงขั้วและแคว้นวูจะออกตัวช่วยมู่เฉินแม้จะต้องเป็นศัตรูกับเผ่าฟู่ถูก็ตาม บัดซบเอ้ยไอ้หนูนั่นเติบโตถึงขนาดนี้แม้แต่แคว้นวูจิงหัวและแคว้นวูก็พุ่งเข้ามาช่วยเขาหรือนี่พวกเขารู้สึกเสียใจมากหากพวกเขารู้เรื่องนี้คงจัดการมู่เฉินให้เร็วกว่านี้ตอนนี้เขาเติบโตขึ้นจนถึงจุดที่แม้แต่พวกเขายังหวาดกลัว พวกเขามองหน้ากันสถานการณ์ตอนนี้ขึ้นอยู่กับว่าผู้อาวุโสใหญ่จะสามารถอดกลั้นต่อการแทรกแซงจากแคว้นวูจิงหัวและแคว้นวูได้หรือไม่ ดังนั้นพวกเขาจึงมองผู้ถูเฉียนสามารถเห็นท่าทางน่ากลัวของอีกฝ่ายได้ สายตาพุ่งไปยังเหยาเฉินและหลินเตียวแต่เมื่อเผชิญกับสายตานั้น ทั้งคู่ยังมีท่าทีสงบ แคว้นวูจิงควบและแคว้นวูคิดจะทำให้เผ่าฟู่ถูลำบากเพื่อตัวกาลากินีงั้นหรือ เสียงผู้ถูเฉียนดังขึ้น เหยาเฉินบอกว่ามู่เฉินเป็นสหายน้อยของศิษย์ข้าเราหวังว่าเผ่าฟู่ถูจะละเว้นจากการกลั่นแกล้งในเรื่องนี้ แม้หลินเตี้ยวจะไม่ได้พูดแต่ท่าทีชัดเจนมาก ทั่วบริเวณก็เงียบกริบ ไม่มีใครกล้าเอ่ยปากพูดแม้แต่คำเดียว หากสถานการณ์นี้ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างดีอาจส่งผลให้เกิดสงครามระหว่างสามขั้วอำนาจทั่วทั้งมหาพันภพต้องได้รับผลกระทบไปด้วย ภายใต้ความเงียบนั้นแรงกดดันของผู้ทูเฉียนก็ค่อยๆเล็งไปที่เหยาเฉินและหลินเตียวแล้วพวกเจ้าสองคนจะทำอะไรได้ข้าข้ายืนยันจะจับเจ้าเด็กนั่นเสียงของผู้ทูเฉียนนั้นท้ายบรรยากาศถึงจุดเยือกแข็งหลายคนรู้สึกว่ากระดูกสันหลังสั่นไหวพวกเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้เห็นการเผชิญหน้าที่ดุร้ายในการเดินทางมาครั้งนี้ ถ้าเผ่าฟู่ถูรบกับแคว้นวูจิงขั้วและแคว้นวูอาจทำให้ทั่วมหาพันภพเกิดการสั่นสะเทือนและภายใต้การจ้องมองนั้นสายตาเหยาเฉินและหลินเตี้ยวก็เปลี่ยนไป ถ้าผู้อาวุโสใหญ่ยืนยันพวกเราทำได้แค่ขอโทษล่วงหน้าและช่วยปกป้องความปลอดภัยของมู่เฉินเท่านั้น คำพูดพวกเขาทำให้ทุกคนใจสั่น แคว้นวูจิงขั้วและแคว้นวูมุ่งมั่นจะปกป้องมู่เฉิน แม้ต้องจ่ายราคาในการละเมิดเผ่าฟู่ถู ใบหน้าเฉียนกวางและมั่วทงบิดเบี้ยว พวกเขารู้สึกไม่น่าเชื่อต้องรู้ว่าเผ่าฟู่ถูเป็นหนึ่งในเผ่าโบราณในมหาพันภพมีรากฐานอย่างลึกแต่ตอนนี้แคว้นวูจิงหัวและแคว้นวูต้องการท้าทายพวกเขาเพื่อมู่เฉินคนเดียวไอตัวกาลากินีนี่มีดีอะไรกัน แต่เนื่องจากสถานการณ์ดำเนินไปถึงขั้นนี้ทั้งสองคนไม่กล้าจะพูดได้แต่มองผู้ถูเฉียนเพื่อรอการตัดสินใจ ผู้ถูเฉียนก็ตบพนักเก้าอี้และมองมู่เฉิน ดูเหมือนว่าข้าจะดูถูกเจ้าไปจริงๆ ในเวลาเพียงแค่สองทศวรรษที่ผ่านมาเจ้ามาถึงจุดสูงสุดในการฝึกฝนซ้ำยังสร้างความสัมพันธ์กับแคว้นวูจิงหัวและแคว้นวูขึ้นอีก ขณะพูดไอเยือกเย็นก็ปรากฏ แต่เฝ้าผู้ถูของข้าดำรงอยู่ในมหาพันภพมันเนิ่นนานเพราะเราปฏิบัติตามกฎหากเจ้าคิดว่าการเชิญแคว้นวูจิงขั้วและแคว้นวูจะช่วยเจ้าให้แก้ไขตัวตนของเจ้าในฐานะตัวกาลากินีเจ้าก็ไร้สาระเกินไปเมื่อพูดจบเขาหันไปหาเหย่าเฉินและหลินเตียวสำหรับพวกเจ้าสองคนจงให้เทพจักรพรรดิอัคคีและเทพจักรพรรดิสงครามมาพูดคำเหล่านั้นเจ้าสองคนยังไม่มีสิทธิ์ ผู้ถูเฉียนเป็นจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซิง แม้เหย่าเฉินและหลินเตียวจะเป็นจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซียนระยะปลาย แต่ยังมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างพวกเขา ดังนั้นตัวเขาจึงไม่คิดจะสนใจทั้งสองคนผู้ถูเฉียนชี้นิ้วเฉียนกวางมั่วถงพวกเจ้ายืนรออะไรจับเจ้าเด็กกาลากินีนั่นซะ รับทราบเฉียนกวางและมั่วทงก็รับคำสั่งนำเหล่าผู้อาวุโสออกไปล้อมมู่เฉินเอาไว้ เมื่อเหยาเฉินเห็นก็อดจะส่ายหัวไม่ได้ ส่วนหลินเตี้ยวก้าวไป ในเมื่อเป็นแบบนี้พวกข้าก็ขอคำชี้แนะจากผู้อาวุโสใหญ่หน่อยเถิดเมื่อเขาพูดจบบาทแก้วก็ปรากฏ ซึ่งมีสัญลักษณ์โบราณแปดลวดลาย ดูเหมือนว่าจะเป็นสัญลักษณ์ของสายฟ้าไฟน้ำแข็งและองค์ประกอบอื่นปรากฏอยู่บนบาทเมื่อบาทแก้วปรากฏก็ทำให้เกิดความปั่นป่วนระหว่างชั้นฟ้าและชั้นดินพร้อมกับความผันผวนที่อธิบายไม่ถูกสัมผัสได้ถึงความผันผวนผู้ทูเฉียนเองเนี่ยก็พูดว่าลือกันว่าเทพจักรพรรดิสงครามได้ปรับแต่งตาประทับเทวลิขิตโบราณทั้งแปดชิ้นให้กลายเป็นอาวุธมหาสวรรค์ชั้นยอดเยี่ยมชั้นเซิ่งที่เรียกว่าบาทแก้วแปดเทวลิขิต ถ้าข้าเดาถูกน่าจะเป็นสิ่งที่อยู่ในมือเจ้าใช่ไหมเมื่อเสียงผู้ทูเฉียนดังท้ายทุกคนเนี่ยถึงก็ตกใจทุกสายตามองบาทแก้วในมือหลินเตียวด้วยอาการหวาดกลัวเนื่องจากอาวุธมหาสวรรค์ชั้นยอดเยี่ยมถูกจัดชั้นเป็นหลิงเซียนเซิ่งอีกด้วย อาวุธมหาสวรรค์ขั้นยอดเยี่ยมชั้นเซิ่งหายากแม้แต่ในมหาพันภพ ไม่ต้องพูดถึงจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนแม้แต่จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเซิ่งก็ไม่สามารถปรับแต่งได้ พลังของอาวุธมหาสวรรค์ชั้นยอดเยี่ยมนั้นสามารถทำลายล้างโลกได้เลยทีเดียวถูกต้องรินเตี้ยวเนี่ยขานรับขณะสายตามองเหยาเฉินทั้งสองคนชี้ไปที่บาท คือหลิงนั้นก็หลั่งไหลเข้าไป หากพวกเขาต้องการเปิดใช้งานอาวุธมหาสวรรค์ชั้นยอดเยี่ยมชั้นเซิ่ง แม้แต่จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจูนขั้นเซียนระยะปลายยังพบว่ายากเหยาเฉินและหลินเตี้ยวจึงต้องร่วมมือกัน ขณะทั้งคู่เทพลังลงไป บาทก็ส่งเสียง รัศมีแปดสายปรากฏอึดใจบาทแก้วก็หายไปจากมือ ในช่วงเวลาต่อมาทุกคนเห็นบาทแก้วนั้น โปร่งใสพุ่งลงมาจากฟากฟ้าราวกับว่าผ่านเวลาและมิติตราบใดที่บีบลงมาจะขังบางคนเอาไว้โดยไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้บาทแก้วนั้นครอบร่างผู้ทูเฉียนเอาไว้ทำให้ภูเขาขนาดยักษ์สั่นไหว ฉากนี้ทำให้ทุกคนตกใจตอนแรกพวกเขาคิดว่าหลินเตี้ยและเหยาเฉินเคลื่อนไหวเพื่อช่วยมู่เฉินแต่พวกเขาไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะจับตัวผู้ทูเฉียนเอาไว้แต่การทำแบบนี้มีประโยชน์อะไร เพราะเป็นไปไม่ได้ที่ผู้ทูเฉียนจะจัดการมู่เฉินด้วยตัวเองแค่เฉียนกวางและมั่วทง ก็ได้เกินพอแล้วผู้ทูเฉียนก็อึ้ง ก่อนจะนั่งลง เหมือนจะหลับลงไปแต่ไม่ได้หลับทว่าเสียงของเขาดังขึ้นจัดการต่อเฉียนกวางและมั่วทงไม่ลังเล ร่างก็ทะยานออกไปพร้อมขึ้นหลิงโอบล้อมมู่เฉินไว้ เหตุท่านอาเตี้ยวโจมตีผิดเป้าหมายหรือเปล่าเมื่อหลินจิ้งเห็นภาพนางก็ตะโกนขึ้น เป็นไปไม่ได้ที่ผู้ทูเฉียนจะต่อสู้กับมู่เฉินแต่พลังที่เขามีก็ไม่สามารถต้านผู้อาวุโสคนอื่นของเผ่าฟู่ถูได้นะ เซียวเซียวก็งงกับการเคลื่อนไหวนี้นางจึงมองไปยังเหยาเฉินและหลินเตี้ยว ขณะหลินจิ้งเขย่าแขนของหลินเตี้ยวเขาก็ไม่สามารถรักษาสีหน้าได้ นางตัวน้อยของข้าเลิกเขย่าได้แล้วนี่เป็นแผนการของมู่เฉินเขาบอกให้เราหยุดฟู่ทูเฉียนเอาไว้ที่เหลือเขาจัดการเองเหยาเฉินเองพยักหน้าเป็นอย่างนั้นจริงๆแม้กระทั่งข้ายังสงสัยว่ามู่เฉินมีความมั่นใจจัดการกับผู้อาวุโสเผ่าฟู่ถูทั้งหมดด้วยพลังตัวเองได้ยังไงหลินจิ้งเองเนี่ยก็แลกเปลี่ยนสายตากับเซียวเซียว พอเห็นอีกฝ่ายยิ้มแม้นางจะรู้ว่าความไม่ธรรมดาของมู่เฉินนั้นน่ากลัวแต่สถานการณ์นี้เขาจัดการได้จริงหรือ แต่ตัวมู่เฉินไม่ใช่คนอวดอ้างในเมื่อตัดสินใจแล้วเขาต้องมีบางอย่าง งั้นก็ดูกันไปก่อนถ้ามู่เฉินทำไม่ได้พวกท่านต้องช่วยเขานะหลินเตี้ยวได้บอกว่าวางใจเถิดในเมื่อพ่อเจ้าฝากฝังไว้แล้วพวกเราต้องปกป้องเขาให้ปลอดภัย ขณะกลุ่มหลินจิ้งเนี่ยกำลังพูดคุยเหล่าผู้ชมก็งง พวกเขามองมู่เฉินที่ถูกล้อม ไม่ต้องพูดถึงขุมพลังมู่เฉินที่มีต่อให้เขาบรรลุระดับเทียนจื้อจุนขั้นเสียนก็คงไม่สามารถต้านผู้อาวุโสจำนวนมากของเผ่าฟู่ถูได้ดูเหมือนแคว้นวูจิงขั้วและแคว้นวูไม่ต้องการเปิดศึกกับเผ่าฟู่ถูเพื่อมู่เฉินจึงท้ายพวกเขาแค่จับฟู่ทูเฉียนเอาไว้และไม่สนใจผู้อาวุโสคนอื่นขณะพวกเขากำลังมโนอยู่นั้นซึ่งดูสมเหตุสมผลดีใครๆก็สามารถชั่งน้ำหนักความสำคัญของมู่เฉินและเผ่าฟู่ถูได้ ผู้อาวุโสตระกูลชิงก็ใบหน้าซีด ผู้อาวุโสใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แม้ตระกูลชิงต้องการปกป้องมู่เฉินก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว ชิงเฉียนเดี๋ยวเราหาโอกาสลงมือเพื่อช่วยมู่เฉินหลบหนีไป หากพวกเขาปล่อยมู่เฉินถูกจับ ชิงเหยียนจิงคงตัดสัมพันธ์กับตระกูลชิงครั้งนี้แน่ เมื่อชิงเฉียนได้ยินนางก็พยักหน้า มู่เฉินเลิกขัดขืนได้แล้วเจ้าคิดว่าสามารถเผชิญหน้ากับเผ่าฟู่ถูด้วยกำลังที่มีได้หรือ ขณะผู้ชมเนี่ยกำลังถอนหายใจตาข่ายก็ถูกสร้างขึ้นโดยผู้อาวุโสสิบกว่าคนจากตระกูลเฉียนและมั่ว เฉียนกวางและมั่วถงมองมู่เฉินด้วยรอยยิ้มราวกับกำลังมองเหยื่อที่ติดกับดักมู่เฉินอย่าทำผิดพลาดมากกว่านี้ยอมถูกจับซะดีๆมิเช่นนั้นถ้าปะทะแล้วพวกข้าควบคุมแรงไม่ได้อาจทำให้เจ้าพิการนี่เป็นการสูญเสียด้วยเปล่าประโยชน์สำหรับเส้นหลิงขั้นเซิงก้าวที่ประจร มั่วทงพูดขึ้น เมื่อพวกเขาพามมู่เฉินก็ไม่ได้สนใจเขาค่อยๆหลับตาและเอามือไพล่หลัง พายุดันเสื้อผ้าเขาลอยขึ้น ไอ้ดื้อด้านจัดการ รอไปสิบอารมณ์หายใจ เมื่อไม่เห็นมีการตอบสนอง เฉียนกวางก็สั่ง ร่างเงาสิบร่างก็พุ่งออกไป คือหลิงกลายเป็นแม่น้ำพุ่งหามู่เฉินนี่เป็นความปั่นป่วนที่จะทำให้แม้แต่จอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนขั้นเสียนยังหวาดกลัว ด้วยพลังที่มู่เฉินมีเขาจะได้รับบาดเจ็บหนักแน่ ทุกคนเองก็ส่ายหัวด้วยความสงสารไส้หลิงขั้นเซิงก้าวที่ประจรจะสิ้นชีพวันนี้หรือ ทว่าทันใดนั้นมู่เฉินก็ลืมตาเขามองผู้อาวุโสเผ่าฟู่ถูนั้น พวกแกทำให้เราแม่ลูกต้องพรากจากกันหลายสิบปี ตอนนี้ถึงเวลาที่ข้าต้องสะสางหนี้แล้วเมื่อเขาพูดจบแสงนับไม่ถ้วนก็รวมตัวกันก่อตัวเป็นสัญลักษณ์หลินยิ่งที่ลึกลับจำนวนมาก ในเวลาเดียวกัน ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวก็ปรากฏ ก่อตัวเป็นค่ายกลขนาดยักษ์เมื่อดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวปรากฏทุกคนในมิติฟู่ถูก็สามารถสัมผัสได้โดยเฉพาะเฉียนกวางและคนอื่นก่อนพวกเขาจะเงยหน้า เมื่อมองไปที่ค่ายกล ต่อให้เป็นพวกเขาก็อดไม่ได้จะขนลุก นั่นเป็นเพราะค่ายกลที่ปรากฏเป็นค่ายกลพิทักษ์เผ่าของพวกเขาเองโอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ